ฮัลโหล เขายังไม่เปิดจ้ะ
ไม่ก็ดังที่พี่เขาไม่เหรอเอ้ยต้องใส่ดิใส่ยังไง
ใส่หูฟังด้วย
ใส่ดิแล้วฟังเสียงตัวเอง
ไม่สื่อสาร
ครูมีหวีไหมคะ
ฮัลโหล
ไม่มี
ทำยังไงดี
ฮัลโหลยัง
หัวแบบ
โอ้ยเท่พี่นาขวัญเซิร์ฟ
หัวกระซึกกระ
เฮ้ยของไอ้เอิร์กถ่ายครึ่งตัวพอดูสภาพมัน
โอ้ยเยอะ ไม่รู้จะด่ามันยังไงดี
มีเสียงกูในนี้ด้วยป่ะอะไรนะตา
เร็วๆกู
มึงตื่นเต้นอะไร
เฮ้ยท่อนแรกกูจำไม่ได้ว่ะมีเนื้อป่ะ
จะฟัง บทเรียนความรู้ที่คุณ
เอา
โอ้ยเออ
โอ้โหเราเคยได้ซ้อมไหมอาจารย์กูยืนดูอย่างนี้ได้ป่ะ
นึกว่าซ้อมกันแล้ว
ได้ คือมันเป็นคนอยากอ่านนะอาจารย์อย่าแอคอย่าแอคเอิร์ก
เฮ้ยถึงไหนอะ
แล้วก็จะบทเรียนนี้อันนี้มึงหยุดไป แล้วก็ออกไปเลยเหรอไม่
พี่ไม่ได้ซ้อมพี่ไม่ได้
อันนี้พี่แดงขวัญร้องอันนี้มึงหยุดแป๊บนึง
แล้ว
อย่าตื่นเต้นนะขวัญครูตื่นเต้นหมดแล้ว
เขาต้องฟังเสียงว่าเสียงผ่านไหมไม่รู้
ไม่มืออาชีพแป๊บเดียวแหละเพราะถ้าผิดแล้วอัดทีละท่อนได้มันไม่ใช่ว่าต้องมา
ส่วนตัวฉัน เร็วเราแป๊บเดียวถ้ามึง
อ๋อค่ะ
อัดใหม่ตั้งแต่หัวนะ
ต่อจากนี้อาจไม่มีแล้ววันเวลาที่เราอยู่ด้วยกันวันเวลาที่เคยหรือเอาเรา
วันเวลาที่เคยอยู่ด้วยกัน
เออ เอา
พี่เขาก็นั่งฟังด้วยเหรอ
เขาต้องฟังเสียงว่าเสียงผ่านไหมรู้ ส่วนตัวฉันเร็วเราแป๊บเดียวถ้า
เดี๋ยวนะ กูต้องใส่หูฟังปะ
เริ่ม
เฮ้ยทำไมหูฟังมันแบบ ต้า
อย่าลืมนะ intro สองห้องนะ
เฮ้ยมันหมุนยังไงอะ
ปวดหัวมึงว่ะเฮ้ย
เดี๋ยวมันจะ หมุนขึ้นก่อนเอานั่นขึ้น
เอาเลยครับ
ไม่มันจะอันนี้ขึ้นก่อน
กลัวหักจังเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มึงอะพากูหมุนทำไมวะ
นั่นแหละ พูดหน่อย
ฮัลโหลครับ
ได้ยินชัดป่ะ
เสียงผมใช่ไหม ได้ยินชัดครับ
โอเคเดี๋ยวลองก่อนไหมลองสักนิดหนึ่ง
ลองครับลอง
เดี๋ยวลองฟังดูก่อนนะว่า ดนตรีมันดังไงเดี๋ยวบอกจะได้ลดให้
ครับ
ตื่นเต้นแทนอะ เป็นเหมือนกัน เป็นเพลงแรกในชีวิตครู
บทเรียนความรู้ที่มีครูเป็นผู้สอนเนื้อหาทุกตอนล้วนมีความหมายสอบวัดผลในตอนที่ท้ายจะยากเท่าไรก็ยังสู้ผ่านมา อ๋ออ๋อ
ท่อนนี้พี่คนนี้ร้อง
เสียงไอเอิร์กอะมันตื่นเต้น เสียงสั่น
ได้เรียนรู้
ไม่ผ่านเอิร์กไม่ผ่านแล้ว
ช่วงเวลากลายเป็นของฉัน
ขออีกทีขออีกที
ครับ
ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นครับ
ไปด่ามันหน่อยดิให้มันหายตื่นเต้น
บอกว่าให้มันอ้าปาก
อย่าตื่นเต้น
มันไม่รู้เนื้อไงเอิร์กอย่าดูเนื้อดูเนื้อแล้วมึงจะร้องไม่ได้
เสียงสั่น เสียงสั่นแล้วมันไม่เพราะเลยอย่าตื่นเต้นแบบ relax ธรรมชาติ แล้วนึกถึงคำว่าเพื่อนนึกถึงคำว่าบท
พูดตรงไม้ได้
ตรงไหม
ปิดประตู
ด่าเปิดประตูได้
ไม่ เขาจะได้ยิน
พูดตรงไหมคะ
ฟังฟัง
เราสื่อสารกันตรงนี้กัน เนี่ยครูพูดแบบนี้เลย เราไม่ต้องทำยังไง
บทเรียนความรู้ที่มีครูเป็นผู้สอนเนื้อหาทุกตอนล้วนมี
สอนมึงหมดไปแล้วไอ้เอิร์ก
ความหมายตอบวัดผลในตอนที่ท้ายจะอยากเท่าไรและยังสู้ผ่านมา อ๋ออ๋อ
ผมก่อนก็ได้แต่ผมท่อนแรปท่อนหลังเลยนะ
เออไม่ได้อ่ะเอิร์กตื่นเต้นนะแล้ว
เสียงมึงสั่นมึงกินน้ำยังเนี่ย
ใช่เสียงสั่นมากเลย
มากเลยอาจารย์
เออ
ไม่อ้าปากอ่ะ
วิดพื้นสัก10 ทีเผื่อจะหาย
คือ ถอยออกมาก่อนแม่เดี๋ยวให้คนอื่นอัด
ได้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 
เอ็งตื่นเต้นมันไม่เพราะเลยมันดูเสียงสั่นมันดูไม่เป็นธรรมชาติ
สั่นมากเลยอาจารย์
เออนึกถึงร้องเพลงแบบว่าความรู้สึกดีๆสิ
ไม่ลองร้องอ่ะท่อนหนึ่งแล้วลอง
มึง
ไอ้พี่นาขวัญอ่านก่อนก็ได้อาจารย์
อ่ะลองฟังดู
ลองไปลองร้องท่อนหนึ่ง
อ่ะลอง
ท่อนฮุกยังทำ
แล้วลองมาฟังดู
ลองร้องแล้วมาฟังอีกแล้วเหรอ
ให้สังเกตหูอีกข้างหนึ่งไว้
มันโง่ครับพี่มันไม่รู้เรื่องหรอก
พังไหมน่ะ
เอาไป
พังไหมน่ะ
ไหนเดี๋ยวหั
อ่านทางไหนวะก่อน
โอ้ย
หันขึ้น
อย่างเงี้ยถูกแล้ว
ปอนเจ้าของร้านเกม
อะไร
ร้องมาหน่อย
เอาหมุนได้หรอ ให้พี่นาก่อนไหม
เฮ้ยลองมึงลองร้องก่อนแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงตัวเองลองร้องแบบจริงจังสักรอบหนึ่ง
โอ้โหกูจริงจังแล้วอ่ะ บทเรียนความรู้ที่มีครูเป็นผู้สอนเนื้อหาทุกตอนล้วนมีความหมายสอบวัดผลในตอนที่ท้ายจะอยากเท่าไร
ไม่มั่นใจ
ยังสู้ผ่านมาอ๋ออ๋อ มันสั่นอยู่เลยอ่ะ
เออทำไม่ได้เลยใช่
เรียนความรู้ที่มีครูเป็นผู้สอนเนื้อหาทุกตอนล้วนมีความหมายสอบวัดผลในตอนที่ท้ายจะอยากเท่าไรก็ยังสู้ผ่านมา อ๋ออ๋อ
ไม่ได้
มันสั่นตลอดเนี่ย
เหมือนไม่ได้กินข้าว
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไปเถอะ เปลี่ยนเถอะ ไปทำสมาธิก่อน
ไอตัวที่จะอัดวันนี้เนี่ยดันไม่พร้อมมันเร่งเร้าเหลือเกิน
หรือว่า ให้เพื่อนร้องเป็นไกด์ไปก่อนจะได้รู้ท่อนมันอยู่ตรงไหนตรงไหนอ่ะ
แล้วมันไม่รีแลกซ์ไง
ร้องไปเลย
ร้องไปเลยร้องไปเลย
อืม
เออร้องไปเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
เออร้องร้องไปก่อนชิวๆไป
มีรักเสมอมีฉันและเธอเพื่อนกันตลอดไปนับว่าฉันโชคดีแค่ไหนไม่ยามร้องไห้จะยังไม่ทิ้งกัน กูจำเนื้อไม่ได้ ให้คนอื่นก่อนได้ปะครับ
ใช่ไหม ต้องไปซ้อม
ผมยังไม่ได้ซ้อมเลยผมยังไม่รู้เนื้อเลยอะ
ไม่รู้เนื้อแล้วใครนัดอ่ะ
เห็นไหมเอิร์กแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ครูต้องมีงานเช้าครูคิดว่าเอิร์กอะได้แล้ว
แล้วให้ครูมาดึกดื่นเดินเนี่ยครูต้องตื่นเช้ากว่านักเรียนด้วย
แล้วครูก็ต้องลากไอ้ปอนมาเนี่ย
ซ้อมเอาปิด
ไม่เป็นไรไป relax ไปทำให้ตัวเองแบบ
ประตูให้ด้วย
ร้องแบบมีสบายสบายไปไม่ต้องเครียด
ตอนที่ท้ายจะอยากเท่าไรยังสู้ผ่านมา
แต่บทเรียนนี้ที่ซึ้งหัวใจ ตั้งได้ความหมายของคำว่ามิตรภาพมา ได้เรียนรู้ทุกสุขที่เล่ามาเป็นช่วงเวลากลายเป็นความทรงจำ
อันนี้ร้อง
มิตรภาพ มิตรภาพมาน่าจะลากเสียงอีกสักนิดนึงเนาะพี่ยอดเนาะเออ นางขวัญได้ยินครูปะ
เน้นพอเน้นนี้มันเน้นเนี้ยมันปวดหัวเข้าใจปะ
ได้ยินค่ะ คำว่า
บทเรียนความรู้ที่มีครูเป็นผู้สอน
ต่างได้ความหมายของคำว่ามิตรภาพมาคำว่ามิตรภาพมาอ่ะ ลากเสียงสักนิดนึงมาขึ้นสักนิดนึง
มิตรภาพมาเงา
เอาใหม่ดิมาอะไรอย่างเงี้ยของ
ตั้งได้ความหมายของคำว่ามิตรภาพมา
เออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
นี่คือคนเพิ่งซ้อมนั่นไงเอิร์ธ
เออไปข้างนอก
ได้ยิน
มันร้องให้กูฟังเนี่ยแล้ว
บทเรียนความรู้ที่มีครูเป็นผู้สอน
และที่แห่งนี้มีรักเสมอ มีฉันและเธอเพื่อนกันตลอดไป นับว่าฉันโชคดีแค่ไหนไม่ยามร้องไห้เรายังไม่ทิ้งกัน เอาใหม่ไหมคะ ที่แห่งนี้มีรักเสมอ มีฉันและเธอเพื่อนกันตลอดไป นับว่าฉันโชคดีแค่ไหนไม่ยามร้องไห้เรายังไม่ทิ้งกัน และที่แห่งนี้มีรักเสมอ มีฉันและเธอเพื่อนกันตลอดไป นับว่า เอาใหม่ค่ะ ลืมเนื้อ และที่แห่งนี้มีรักเสมอ มีฉันและเธอเพื่อนกันตลอดไป นับว่าฉันโชคดีแค่ไหนไม่ยามร้องไห้เรายังไม่ทิ้งกัน
โอเค
ขอบคุณและขอโทษคำพูดที่ฉันอยากพูดออกจากใจ เคยสัญญากันเอาไว้ เราจะพบกันใหม่ แต่มิตรภาพของเรานั้นยังไม่หายไป ตั้งแต่ม.1 จนถึงม.6 ที่ผมได้เรียนที่นี่มา เวลาพันไวมันโกหกมันกับผมเพิ่งนอนและตื่นมา จะเคยเจอหน้ากันทุกวัน แต่ในวันนี้ต้องจากลา จะเคยอยู่ใกล้ก็อยู่ไกล เราคงคิดถึงกันทุกคราว่าเรา
จากเคยอยู่ใกล้ก็อยู่ไกลจากเคยจาก
จากเคยเมื่อกี้ก็พลาดจากเคยใช่ไหม
นี้ทำไมเนี่ยผม
เจอหน้ากันทุกวันแต่ในวันนี้ต้องจากลาจะเคยอยู่ใกล้ก็อยู่ไกลเราคงคิดถึงกันทุกคราถึงแม้เวลาก็ผ่านไประยะของเรามันห่างไกลแต่บอกตรงนี้ไม่มีวันลืมว่าผมนั้นเคยเป็นเพื่อนใครได้ดีก็เพราะใคร ครูที่เคยผมสอนที่เคยผมบอกก็พ่อก็สอนด้วยใจก็อยากให้รู้ในวันข้างหน้าถึงแม้จะเจอเรื่องร้ายดี จะยังรอคอยในวันที่เรากับมันต่อ
ไม่ แต่จริงๆโอเคนะแต่ว่าเดี๋ยวอัดต่อได้
ครับ
อัดไอหัวมันได้
ใช่ค่ะ
แป๊บนึงครับ
คือเดี๋ยวร้องทับเลยอะ
ที่ผมได้เรียนที่นี่มาเวลาผ่านไวมันโกหกมันก็ผมเพิ่งนอนแล้วตื่นมาจะเคยเจอหน้ากันทุกวันแต่ในวันนี้ต้องจากลาจะเคยอยู่ใกล้ก็อยู่ไกลเราคงคิดถึงกันทุกคราถึงแม้เวลาจะผ่านไประยะของเรามันห่างไกลแต่บอกตรงนี้ไม่มีวันลืมว่าผมนั้นเคยเป็นเพื่อนใครได้ดีก็เพราะใครครูที่เคยพร่ำสอนที่เคยมาบอกก็เพราะก็สอนเราด้วยใจอยากให้รู้ในวันข้างหน้าถึงแม้จะเจอเรื่องรายดี จะยังรอวันที่เรากลับมาพบกันต่อให้นานเป็น10 ปีมิตรภาพของเราไม่มีวันจืดจางคำว่าบางกะปิบป59จะอยู่ในใจตลอดกาล รุจิมาส9โว้ย โอเคครับผ่านไปได้ด้วย ดีป่ะไม่รู้
และที่แห่งนี้มีรักเสมอมีฉันและเธอเพื่อนกันตลอดไปนับว่าฉันโชคดีแค่ไหนไม่ยามร้องไห้เรายังไม่ทิ้งกัน
และที่แห่งนี้มีรัก